เพื่อนๆครับมีคำถามที่ถามพี่ยามเข้ามาเสมอๆว่าทุเรียนตั้งแต่ระยะไข่ไก่ปั้นทรงขยายพูถึงการเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาต้องใส่ปุ๋ยเคมีสูตรไหนดีถึงจะขยายทรงได้สวย อันนี้จากประสบการณ์ของพี่ยามเองก็ต้องบอกว่าการได้ทรงสวยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง สูตรปุ๋ยเป็นปัจจัยหนึ่งแต่ปัจจัยหลักๆที่เพื่อนๆอาจจะนึกไม่ถึงก็คือ จำนวนปริมาณลูกที่เราไว้ต่อต้นว่าให้มากขนาดไหน จำนวนใบที่เหลืออยู่ว่าใบเขามีสุขภาพดีขนาดไหนเนื่องจาก ช่วงที่เรากำลังไว้ผลผลิตกำลังปั้นทรงเนี่ยต้นไม้ต้องการอาหารที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงเป็นปริมาณมากๆแล้วถ้าเกิดเขามีใบที่สมบูรณ์เขาก็สามารถจะสร้างอาหารได้อย่างพอเพียงสม่ำเสมอส่งไปให้ลูกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใบเราสมบูรณ์ดีต้นเราสมบูรณ์ดีเนี่ยธาตุอาหารที่ใช้เนี่ยพี่ยามก็บอกว่า แค่ใช้ทางดินเข้าไปสูตรที่ใช้กันก็15 5 20 15 5 25 หรือของพี่ยามเนี่ยใช้15 9 20 เราใช้ในช่วงตั้งแต่ระยะไข่ไก่ไปจนทั้งถึง ระยะปั้นทรงนี้เลยครับ วิธีการใช้นะครับก็ใช้ได้ตั้งแต่ลูกผลระยะไข่ไก่ปั้นทรงแบบนี้ขึ้นไปเลย ใส่ทีละน้อยๆอย่างเช่นว่า5ขีดถึง8ขีดต่อต้นพยายามใช้น้อยครับแต่ใช้บ่อยๆก็คือใช้ทุกๆ15วันใช้ไปตลอดช่วงอายุเลยบำรุงให้ต้นเขาว่ามีธาตุอาหารที่เพียงพอก็คือการใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอเพราะว่าช่วงที่เขาติดลูกเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องมีการสร้างอาหารเพื่อเอาไปเลี้ยงลูกให้ลูกผลเจริญเติบโตขณะเดียวกันถ้าเกิดเขามีใบที่ปริมาณมากพอเนี่ยเขาก็ต้องการธาตุอาหารต่างๆในปริมาณที่มากเพื่อจะใช้เป็นวัตถุดิบในการสร้างอาหารสังเคราะห์แสงสุดท้ายเราก็จะได้รูปทรงที่สวยงามแบบนี้แต่รูปทรงสวยงามนี้ไม่ใช่มาจากปุ๋ยที่เราใส่อย่างเดียวมันมาจากสภาพภูมิอากาศมาจากการให้น้ำของเราด้วยมาจากดินของเราด้วยเดี๋ยวพี่ยามพาไปดูดินนะครับว่ามีความสำคัญอย่างไรคือดินเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยดินจะต้องมีความร่วนซุยเราจะต้องลดน้ำในปริมาณที่เพียงพอที่ต้นไม้จะต้องเอาไปใช้ในทุกๆวัน ซึ่งปริมาณน้ำที่เพียงพอเนี่ยพี่ยามเคยพูดไปในหลายคลิปแล้วว่าต้นไม้เนี่ยถ้าสมมุติว่ารัศมีทรงพุ่ม4เมตรต้นอยู่เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก8เมตรเนี่ยเราก็ต้องการน้ำประมาณสัก วันละ180ถึง250ลิตรอยู่ประมาณนี้ครับเพียงแต่เราต้องลดให้อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็น้ำที่ลดไปเนี่ยต้องมีประโยชน์ต้องสร้างความชื้นให้กับดินให้ได้ไม่ใช่ว่าลดลงไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าน้ำก็ยังไหลบ่าลงไปนะครับตอนหลังพี่ยามแนะนำใช้หัวมินิสปริงเกอร์มากกว่าเนื่องจากหัวแบบนี้มันจ่ายน้ำประมาณ100ลิตรต่อ1ชั่วโมงถ้าต้นหนึ่งเราใช้2หัวน้ำก็อยู่ประมาณ200ลิตรแล้วเราลดน้ำ200ลิตรเนี่ย1ชั่วโมงเนี่ยมันได้ทั้งปรับความชื้นแล้วก็ปริมาณน้ำที่ให้ลงไปเนี่ยมันก็ไม่เอ่อล้นไม่ไหลบ่าเสียหายต้นไม้เอาไปใช้ได้เต็มที่ สุดท้ายสิ่งที่เราได้รับก็คือ ต้นไม้ที่มีสุขภาพดีคราวนี้กลับมาที่สูตรปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งถามว่าเอ๊ะพี่ยามแล้วถ้าเกิด ต้นเราสุขภาพไม่ดีใบไม่สมบูรณ์ดินไม่สมบูรณ์เราทำยังไงดีพี่ยามบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะเราก็ต้องแก้ปัญหาจุดๆไปอย่างเช่นกรณีที่ใบเราไม่สมบูรณ์ใบเราเหลือน้อยเราอาจจะต้องให้ปุ๋ยทางใบที่มีไนโตรเจนสูงอย่างเช่น4 24 24 เข้าไปหรือให้พวกแคลเซียมแมกนีเซียมเข้าไปผสมผสานกันด้วยเพื่อให้ใบเขามีสุขภาพดีกลับมาสามารถจะสังเคราะห์แสงปรุงอาหารได้ส่วนการใช้พวกกลุ่มอะมิโนกลุ่มน้ำตาลเนี่ยช่วงนี้นะครับถ้าเกิดมันจำเป็นจริงๆต้นโทรมสภาวะวิกฤตก็ใช้ได้เหมือนกันสูตรปุ๋ยที่เขาใช้กันเนี่ยบางคนก็บอกว่าปุ๋ยป้องกันการรัดใบอ่อนต้องใช้0 5 2 3 4 หรือใช้พวก0 24 24 อันนั้นใช้ได้แต่อย่าลืมว่าทุกครั้งที่เราใช้ปุ๋ยทางใบเนี่ยเรากำลังทำลายสุขภาพของใบกำลังทำลายไขเคลือบใบทำให้ใบเขามีความอ่อนแอทำให้ใบเขาถูกสารเข้าไปชะล้าง มีผลต่อผิวใบสุดท้ายเนี่ยสุขภาพใบอาจจะไม่ดีอายุใบอาจจะสั้นลงเพราะนั้นพี่ยามก็แนะนำว่าเป็นไปได้นะพยายามรักษาสุขภาพใบให้อยู่ได้นานๆกับเราโดยการที่เราใส่ใจเรื่องของดินเรื่องของน้ำเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็การจัดการธาตุอาหารที่สมดุลเราก็สามารถที่จะได้ผลผลิตทุเรียนที่มีคุณภาพดีลูกใหญ่เป็นที่ต้องการของตลาดได้ตรงการขยายทรงขยายลูกเนี่ยเมื่อก่อนพี่ยามก็เคยสงสัยเหมือนกันเอ๊ะการปั้นทรงเนี่ยมันต้องการไนโตรเจนเยอะนะแล้วการเคลื่อนที่ของอาหารเนี่ยต้องการโพแทสเซียมเยอะ พี่ยามก็ไปใช้โพแทสเซียมไนเตรตอยู่พักหนึ่งนะครับซึ่งก็ตอบโจทย์เหมือนกันกรณีคนที่ต้องการจะปั้นทรงปั้นลูกเพราะว่ากระบวนการในการสร้างทั้งเปลือกสร้างทั้งเนื้อเคลื่อนย้ายอาหารมันต้องการทั้งไนโตรเจนทั้ง โพแทสเซียม ไม่ผิดหรอกครับสามารถจะใช้ได้แต่ถ้าเกิดเราทำแบบไม่ต้องรีบร้อนให้ทรงเขาสวยขยายใหญ่ไวนะครับพยายามพบว่า15 9 20เป็นไปได้ด้วยดีอีกตัวหนึ่งที่หลายคนสงสัยแล้วก็บอกอุ๊ยต้องการเยอะนะ ตัวไหนครับ ซัลเฟตซัลเฟอร์กำมะถันเองกำมะถันช่วยในการทำให้สีเหลืองสวยเรียกทุเรียนสร้างเม็ดสีได้เร็วตรงนั้นนะตรงกำมะถันเนี่ยมันเป็นตัวไป กลไกในการสร้างโปรตีนนะครับแล้วก็สร้างสารกลุ่มเมไทโอนีนเพราะงั้นซึ่งไม่ผิดหรอกครับที่หลายคนบอกว่าโอ้ใส่แล้วมันจะช่วยในการสร้างสีสร้างได้อย่างรวดเร็วแต่พยายามพบว่าถ้าเกิดว่าเราปรับ pH ดินได้เหมาะสมทำให้โครงสร้างดินดีเนี่ยปกติดินเรามักจะไม่ขาดกำมะถันครับกำมะถันน่าจะมีเพียงพอในดินเพราะนั้นทุเรียนมันก็จะมีสีสวยเหลืองได้ตามธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องเพิ่มกำมะถันเข้าไปแต่ถ้าเกิดใครจะฉีดซัลเฟอร์ฉีดกำมะถันเพิ่มเข้าไปอันนั้นก็ไม่ผิดนะครับขอให้เรารู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไรและพืชเราต้องการแบบนั้นหรือไม่พืชขาดแคลนอะไรเราก็สามารถที่จะเติมเข้าไปได้ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกับคลิปแนวทางการทำทุเรียนมีคุณภาพได้จากเพจยามทำเกษตรใจเกษมสวัสดีครับ